สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปชี้เป้าวันนี้ครับเราก็มีรถตู้เล็กครับเคคามาแนะนำกัน1คันนะครับ ก็คันนี้ เป็นตัว Daihatsu ครับ S320 นะ ตัวนี้ค่อนข้างจะ หายากครับนะบ้านเรานี่ไม่ค่อยเจอสักเท่าไหร่นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ค่อนข้างสวยเลยครับ ใครที่ชอบรถตู้เล็กก็ลองดูนะครับเผื่อจะถูกใจเราเจอก็นำมาชี้เป้าให้นะครับ คันนี้เครื่องเป็นตัว EF นะครับเกียร์ออโต้ ประตูนี่เป็นระบบดูดครับบวกเลื่อนไฟฟ้าได้ครับนะกระจกก็เป็นไฟฟ้า4บานเลยครับ กระจกข้างนี่พับ ไฟฟ้าได้นะครับ เป็นรถ เล็กอีกหนึ่งรุ่นครับนะที่นั่งสบายครับรถนี่เหยียบพุ่งนะ เพราะว่า น้ำหนักตัวเขาไม่เยอะครับมันก็เลยจะ สบายนะสำหรับเครื่องประมาณนี้ครับ ก็ราคาคันนี้ผู้ขายตั้งไว้ที่ 375,000 บาทครับ 375,000 บาท ก็ใครที่ชื่นชอบก็ลองดูแล้วกันนะครับ รายละเอียดยังไงก็สามารถติดต่อเจ้าของรถไปได้เลยผ่านลิ้งค์ Facebook ด้านล่างคลิปเช่นเดิมครับมีเบอร์โทรไว้ให้ในนั้นเรียบร้อยนะติดต่อได้โดยตรงเลยนะครับ รถตู้แนวนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะอเนกประสงค์ครับแล้วก็รูปทรงตัวนี้ถือว่าค่อนข้างจะ น่ารักด้วยครับนะ ผู้ชายผู้หญิงนี่ขับได้หมดครับวัยรุ่นก็ขับได้นะ ใครจะซื้อไว้ให้ลูกไปโรงเรียนก็ได้นะ นี่ ราคานี่ก็ ใช้ได้เลยนะครับนะถือว่าไม่แพงครับสำหรับผมนะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นรถใหม่นี่ ตกอยู่ประมาณถ้าเป็นรถนั่งด้วยล้านกว่าบาทนะครับถ้าเป็นรถตู้บรรทุกก็จะอยู่ประมาณ 700,000นะครับ ก็ลองดูแล้วกันครับเผื่อใครอยากจะได้เอาไปใช้ประกอบอาชีพหรือว่า ออกทริปเที่ยวต่างๆโอเคคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ